กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Monster Hunter Rise นะครับผม ซึ่งผมนั้นได้ไปตีเอ่อ นี่มาแล้วครับผมเอ่อแมกนามาโร่นะครับ แล้วผมก็ได้ทำการเล่นไปเรื่อยๆสักสองสามรอบนะครับผม แล้วผมนั้นก็ได้ครับชุดของทางด้านของอัญชนะนะฮะ แล้วเป้าหมายของวันนี้ครับผม ของคลิปวันนี้คือการที่ผมนั้นจะมาสู้กับจินโอก้าครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยสู้กับจินโอก้านี่คือผมไม่โซโล่แน่นอนนะฮะผมนั้นชอบไม่ชอบขี้หน้าแม่งนะฮะ แล้วผมก็เพิ่งมาหัดใช้อาวุธใหม่นะฮะ ซึ่งความเป็นจริงเพิ่งอาวุธดาบโล่นั่นเอง อยาก test ดูไงว่าดาบโล่เกมว่าว่าภาคนี้มันจะเป็นยังไงนะฮะ ก็เลยมา test ซะหน่อยนะครับ simple simple ถ้าหากสู้ไม่ได้เดี๋ยวผมก็เปลี่ยนไปใช้ดาบคู่เหมือนเดิม <laughs> อันนี้คือแบบเป้าหมายผมเลย กูสู้แม่กูเปลี่ยนดาบคู่ฮะแค่นั้นแหละจบ มาแล้วจินโอก้า ภาษาญี่ปุ่นเรียกชินโอก้า เฮ้ยตัวเล็กจังวะ เอ้ยตัวเล็กจัง โอ้ย โอ้ย เออ ฮะ โอ้ย หมูเชี่ย โอ้ยโอ้ บ้าเอ้ยโธ่ นี่ไง ทำอะไรทำอะไรอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแปลงร่างอย่าเพิ่งแปลงร่างอย่าเพิ่งเป็นคาเมนไรเดอร์ เข้าใจหรือเปล่าไอเด็กเหี้ย มันจะไม่แปลงมันจะไม่แปลงมันจะไม่แปลงแต่กูแต่กูจะแปลงกายแล้วเหี้ย มันจะแปลงกายแล้วอ่ะโถ เฮ้ยอะไรอ้าวไปไหนอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนกับภาคภาควัวฮะโอ้โหผมสู้กับจินโอเกอร์โคตรเหนื่อยเลยภาควัว แม่ง เป็นภาคไอบอลคือแบบไม่ใช่ภาควัวภาคไอบอลคือแบบโอ้ยเชี่ยโคตรยาก คือแบบโคตรยากอ่ะ เอาล่ะสู้กันเลย ข้ามาเพื่อต่อรองอ่ะ เราผิดตัวจ้ะ <coughs> เอ้าไวเบิร์น come on ready and shit the man อ้าว เอ้ยเอ้าสองตัวเหรอ ข้าขอขี่หน่อย ข้าขอขี่ไวเบิร์น come on Rider attack อ่าเสียงอะไร เอ้ย <laughs> Come on ready เออ ready <laughs> อ้าว come on เอ้ยเอ้ยอ๋อติดพิษติดพิษ ติดพิษแล้ว ข้านอนติดพิษซะแล้ว อ้าวแปลกร่างแล้วไม่น่าพูดเลยกูไม่น่าพูดเลยกูขอโทษ ฮ่าหลบได้ อ้าว บ้าบอ บ้าบอกกันไปแล้วเฮ้ย
相手が悪かったわね。
โอ้ยดีท่าเหรอ อุ้ยเท่จัง เท่จังอะแกอ้า ทำไมกูไม่ตั้งโล่ทำไมกูไม่ตั้งโล่ กูไม่มีจังหวะได้ตั้งโล่ต่างหากไอ้เหี้ยไม่ใช่ไม่ สามโอเคสวยอืม เหมือนกับภาคที่กูเล่นเลย อ้อยกูโดนอีกแล้ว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 ไอ้เด็กชั่ว ฮะ โอ้โหแตกต่างกับสมัยก่อนเยอะมากเลย เออ เออ หมาค่ะแกทำอะไรหมาของฉันเนี่ยฮะไอ้จีโอเกอร์ เออ ทุกคนก็จะคิดว่าเออพี่สู้กับมันได้ไงวะเนี่ย กูก็ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ผมผมเล่นแบบเมื่อกี้ผมเล่นแบบเป็นนี่มากเลยนะน่ะเป็นแบบดาบโล่ดาบโล่นูบมากเลยนะเมื่อกี้เนี่ย คือผมเล่นอย่างนูบเลยเมื่อกี้เนี่ย กูเสือกเล่นมันจนจนมาอยู่ในสภาพแบบนี้ได้อะ ก็เลยแบบ ไอ้กูเล่นนูบทำไมกูยังเสือก สุกดูดีได้วะ น่ะล้มเลยน่ะ เออ
相手が悪かったわね。
โอ้โอเค เพแม่งบิ้วไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยหมูป่าไอเวท
叩きのめ
จ้าชั่ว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 เงาเป้าดีเลย เข้าเลยเฮ้ย สุดยอดมากเลยหมาข้าข้าว่าแต่หมาหมากูทำอะไรไปวะไม่รู้เรื่องเลย หมาหรือแมวไม่รู้เมื่อกี้เนี่ยเชื่อ เสีย โอ้โหบ้านพังเลย ไอ้เจ้าอ่ะไอ้ชั่วนี่ ไอ้ไอ้หมาที่ใส่ไม่ดีไอ้หมาเวนไอ้หมาเวน เสียฟูฮู พี่กว่าสไปเดอร์แมน กูฮูเสียเสียเสีย ไก่ย่างอ่าไอ้หมูเหี้ย คว้ากูทำไมเวนอ้า ไอ้หมูเวนเดี๋ยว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  โอ้โหกู เออ เป็นยังไงล่ะมึง เจ็บปะแกอ้าวโห อะไร มาหาพ่อ มาหาประแสกอะไรพ่ออะไรหืมอะไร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  โอ้ย อ้อ โอ้ยได้แก โอ้โหโดนตบเสยเลยกู เออมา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 กูมากู เร็ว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 เออ โอ้โหกูไม่อยากคิดสภาพตอนที่กูไม่มีหมาเลย หมอเลย โอ้โห คิดว่าตัวเองหางยาวขนาดนั้นเลยวะ เอ้ยอืม signature move นะเมื่อกี้เนี่ย signature move โอ
これはまずいわね。
เค มากระเพกแล้วใช่ไหมใช่มากระเพก โอ้โห ไม่ไม่มีที่จับ
もらうわよ。
เจริญแล้วไง เออ ถ้าหากไม่นอนท้อใจมากเลย <coughs> นี่ไงมันนอนอยู่ เดี๋ยวเขาเก็บก่อน อืม วันนับ โตเรอิสโก โอนิชิวะคุดาไซ โอนิชิวะคุดาไซ อะไร <coughs> โอ้โหไอ้ท่านี้หลบไงอ่ะ ท่าเสยอ่ะ อ้าวสวยดิไม่มีท่าเสยแล้วไม่มีท่าเสยแล้วก็สวยดิครับ ไอ้น้องชายไอ้น้องชาย โอ้ย ไม่มีท่าเสยแต่มันก็ยังทำร้ายผมได้ โอ้โอ้โอ้ไม่โดน แม่ แค่นี้มันก็ต่อจริงๆเว้ย เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้ความพยายามความพยายามแม่ง <coughs> โอ้ที่เป่งเลย เอ้ยเอาดิ โอ้โห เหนื่อยเลย เหนื่อยเลย
もらってくわよ。
เพลงแม่งก็มันเหลือเกิน ไอ้คนเล่นก็เหนื่อย โอ้ย เดี๋ยวตัวต่อไปกูจะครับที่จำมาแล้ว กูไปสู้แม่งแล้วเหนื่อย